เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนรุ่นพ่อแม่เราซื้อบ้านก่อนซื้อรถ แต่เด็กรุ่นใหม่ซื้อโทรศัพท์มือถือราคาแพงๆก่อนมีเงินเก็บ หรือทำไมบางคนเก็บเงินเพื่ออนาคต แต่บางคนเชื่อว่าอนาคตมันไม่แน่นอน ให้ใช้ให้สุดวันนี้ก่อน
พฤติกรรมผู้บริโภคของแต่ละเจเนอเรชันไม่เหมือนกันเลยค่ะ และเขามีวิธีในการจับจ่ายใช้สอยที่ไม่เหมือนกันด้วย ดังนั้นค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับดร.ณัฐกันต์ ชินนรานันท์ท่านจะมาพูดคุยกับเรา ท่านเป็นหัวหน้าภาควิชาการตลาด และเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมค่ะ เราจะมาไขความลับเรื่องนี้กันค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้เราคุยกันเรื่อง generation รู้ไหมว่าเราอยู่ gen ไหนกันเนี่ย
โอ้ยไม่อยาก
ไม่อยากจะบอก
จะ
<laughs>
ไม่อยาก
ลงถึง
โอเค
จะบอกครับอาจารย์
เลยค่ะ
งั้นเข้าคำถามเลยดีกว่าไหมคะ
ครับผม
อาจารย์ขาแต่ละเจเนอเรชันเขาใช้สตางค์หรือว่าใช้เงินต่างกันจริง ๆ หรือเปล่าคะ
อันนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า generation เนี่ย ถ้าเราแบ่งกันจริงๆ เนี่ย ก็จะมี Gen B หรือ Baby Boomer นะคะ มี Gen X นะคะ แล้วก็ Gen Millennials หรือว่า Gen Y แล้วก็ Gen ตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสอยู่นั่นก็คือ Gen Z นั่นเองนะคะ แต่ละ Generation เติบโตมาในยุคสมัยที่แตกต่างกันค่ะ แน่นอนว่าสภาวะแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจ การเมืองเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นมันก็ส่งผลต่อพฤติกรรมของแต่ละ Generation อย่างแน่นอนเลยค่ะ
อาจารย์ครับเรามักจะได้ยินว่า Baby Boom
ค่ะ
แต่ไม่ใช่พวกเรานะฮะ
<laughs> ค่ะ
จะเก็บเงินซื้อตึกใช่ไหมฮะGen
อ่า
X นะฮะเน้นความมั่นคง
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
Millennial จะโดนด่าเรื่องกาแฟแก้วละ150 บาท Gen Z ใช้เงินไปกับ
ค่ะ
Subscript รายเดือนเต็มไปหมด
โอเค
จริงๆแล้วแนวคิดการใช้เงินของแต่ละ generation เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร
อืมฮึ
นะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้คนแต่ละ gen ใช้เงินไม่เหมือนกันครับ
คน generation baby booms นะคะ ต้องเข้าใจว่าเขาเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่2เนาะ ดังนั้นในช่วงที่มีการฟื้นฟูบ้านเมืองนะคะเป็นยุคที่เรียกว่าข้าวยากหมากแพงนะดังนั้นคนที่อยู่ในยุคนั้นน่ะเขาต้องสร้างคนก็คือเด็กก็เกิดเยอะก็เลยมีคำว่า baby boom นะพอเด็กเกิดเยอะขึ้นแต่ว่าเกิดมาในช่วงที่มันแบบโหยากแค้นแสนเข็ญนะเขาเกิดมาด้วยความยากลำบาก ดังนั้นเงินจึงมีค่ากับเขามาก คนรุ่นนี้จะไม่อยากให้ลูกหลานของตัวเองเนี่ยมาลำบากเหมือนตัวเองทำงานขยัน เก็บอดออม แล้วก็ลงทุนกับอะไรที่มันยั่งยืน ดังนั้นไม่แปลกใจที่ทำไมต้องซื้อตึก
ซื้อตึกซื้อบ้าน
นะคะซื้อบ้านซื้อที่นะคะลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์
ครับ ครับ
จนกลายเป็นมรดก เพราะเป้าหมายของเขาคือการสร้างมรดก ในขณะที่ Gen X ก็คือถัดมานะจาก Gen B ก็คือว่าเกิดมาในยุคที่เรียกว่าพ่อแม่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจพอสมควรและ ดังนั้น Gen X เนี่ยเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของคนรุ่นนี้จะนิยมแบรนด์เนมเรียกว่า civilize พ่อแม่ส่งเรียนต่างประเทศนะคนกลุ่มนี้ก็จะกลับมาด้วยค่านิยมทางสังคม จริงๆแล้วอย่างการดื่มกาแฟ ที่เป็นกาแฟสดก็นำมาโดยคนกลุ่มนี้นะ หรือการรับประทานที่เรียกว่า breakfast อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือกลุ่ม Gen X แล้วก็ไม่ค่อยแคร์สังคมเท่าไหร่ด้วยนะคะ มีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ากลุ่ม Baby Boom เนี่ยแต่งงานจะอยู่กันจนแก่เฒ่า ไม่มีทางที่จะแยกจากกัน การหย่าร้างเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก แต่ Gen X I don't care คือถ้าอยู่กันไม่ได้ก็ต่างคนต่างไปนะ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เฮ้ยโสดแล้วก็กลับมามีคู่ใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ส่วน Gen Millennials หรือ Gen Y นะ Y นี่ย่อมาจากอะไร Why I was born เกิดมาในยุคที่แบบเฮ้ยทุกอย่างเน็ตก็มีพร้อมมาก คอมพิวเตอร์เทคโนโลยี high technology แล้ว พ่อรุ่น Gen X ปู่ย่ารุ่น Gen B สร้างไว้แล้ว
สร้าง ไว้แล้ว เตรียมไว้ให้แล้ว
แต่แบบเฮ้ยแล้วฉันเกิดมาเพื่ออะไร ฉันจะทำอะไร อะไรคือเป้าหมายชีวิต ดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะไปอิงกับเพื่อนนะเพื่อนกินอะไรเพื่อนชอบอะไร ฉันชอบด้วยกินด้วย กระแสสังคมเป็นแบบไหน ฉันเอาด้วยนะเงินก็เลยหมดไปกับเรื่องของกระแสสังคมพอสมควร นี้พอมา Gen Z Gen Z นี่เรียกว่าทุกอย่าง civilize พัฒนา modernize หมดแล้วเกิดมาพร้อม high technology สมาร์ทโฟน ดูวิดีโอ ไม่รู้จักแล้ววิดีโอคืออะไรดูคลิป ต้องพูดว่า stream ดูหนังแบบผ่านมือถือนะสังคมแบบหน้าจอ เรียกว่ามีโลกส่วนตัว
เหมือนกันครับอาจารย์ตอนนี้ก็เหมือนกันครับไม่ดูหนังผ่านหน้าจอทีวีแล้วครับ
ค่ะ ใช่ถูกต้องก็คือ
ผมก็ดูผ่านสมาร์ทโฟนแล้วครับตอนนี้ฮะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าตัวเองเป็น Gen Z เหรอคะ
แสดงว่า กลับมา Gen Z
<laughs> มันจะมี C อีกตัวหนึ่งค่ะเขาเรียกว่า
อ๋อ
C cat
โอเค
C communication นะคะ นั่นก็คือคนที่รุ่นเป็น Gen B กับ Gen X ที่สนใจในเทคโนโลยี
อ้าวงั้นเราก็ผิด gen ละ
ก็จะเป็น Gen C C อีกตัวหนึ่งไม่ใช่ Z นะคะ นี่เรากำลังพูดถึง Gen Z ที่เราบอกว่า เฮ้ย เด็กรุ่นนี้ทำไมใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย อย่างที่บอกไปว่าเศรษฐกิจเทคโนโลยีที่เขาเจริญก้าวหน้านะคะ ประกอบกับอะไร พ่อแม่ที่พร้อมเสิร์ฟ
แต่จริงๆอาจารย์ขออนุญาตแทรกอาจารย์นิดหนึ่งจริงๆก็มีเด็ก
ค่ะ
Gen Z อ่ะมีพฤติกรรมที่คล้ายๆกับ Gen X หรือ Baby Boom ก็มี
คล้ายกับ
อย่างเช่น เก็บเงินเก็บเงินเก็บออมเก็บออมเพื่อสร้างตัวเองในอนาคตก็มีครับ
มีค่ะมีค่ะ มีค่ะมีค่ะมีค่ะ
ครับ
แต่แค่ว่ามันมีน้อย
อ๋อ
คือในมุมมองของการเก็บออม Gen Z เนี่ยเป็นเจนที่เรียกว่าเขามีความกล้าได้กล้าเสีย มีความรับความเสี่ยงได้สูงกว่าเจนอื่นๆ ถ้าเทียบกับอย่าง Gen B เนี่ยไม่เอานะอะไรที่เสี่ยงฉันไม่เอาฉันเอาอะไรที่มั่นคงดังนั้นคุณจะเห็นว่าปู่ย่าตายายยังฝากเงินกับธนาคารอยู่ ในขณะที่หลานเล่นคริปโตอย่างรุ่นเราคริปโตคืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นมันเสี่ยงสูงเนาะในขณะที่เด็กพวกนี้เป็นไงคะลงทุนในคริปโต ลงทุนในหุ้นส่วนใหญ่หุ้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่ลงสนใจกองทุน โดยเฉพาะกองทุนต่างประเทศกองทุนทองคำเพราะอะไรเพราะพวกเขาเนี่ยเก่งในเรื่องของการเขาเรียก tech savvy เนาะเชี่ยวชาญในการท่องโลกอินเทอร์เน็ตใช้ข้อมูลหาข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจแล้วก็ลงทุนดังนั้นเด็กพวกนี้เป็น generation ที่หาเงินเก่ง หาเงินเก่งจากเนี่ยช่องทางทางเทคโนโลยีนั่นเอง
เมื่อเขาหาเก่ง เขาก็
เขาก็
ใช้
ใช้เก่งด้วย
ครับ
แต่ยังดีที่เขาหาแล้วเขาใช้ในส่วนที่เขาหาไงแต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่กำลังเป็นที่น่าเป็นห่วง ก็คือใช้จ่ายเงินเกินกว่าที่ตัวเองมี เป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงมากๆค่ะ
ถ้าเจอประเด็นปัญหา แบบนี้อาจารย์คิดว่าอาจารย์จะฝากกับเด็กน้องๆ Gen Z
ค่ะ
ในกลุ่มนี้
จริงๆจริงๆนะเรื่องการใช้เงินเนาะพฤติกรรมการใช้เงินนะคะก็เป็นพฤติกรรมหนึ่งของผู้บริโภคนะคะเราทุกคนเนี่ยเป็นผู้บริโภคเราต้องรู้จักเรื่องของการวางแผนการเงินด้วยนะคะทุกคนก็ต้องมีความเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมนะคุณจะต้องจับจ่ายใช้สอยที่ไม่เดือดร้อนตัวเองและไม่เดือดร้อนครอบครัวหรือไปเดือดร้อนสังคมนะคะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราไม่มีใครไปบังคับหรือจี้คุณว่าเอ้ยต้องเอาเงินมาซื้อฉันนะไม่ใช่เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราสติเป็นเรื่องสำคัญนะคะส่วนใหญ่แล้วแต่โอ๊ยของมันต้องมีของมันต้องได้ของมันต้องไม่งั้นเพื่อนอะไรเนี่ยพวกนี้เป็นเรื่องภายนอกทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นใจหรือสติเราเนี่ยเป็นตัวที่จะกำหนดว่าอะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้ออะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็น
อย่างไร ครับ
ดีเลยค่ะอาจารย์มีประเด็นหนึ่งค่ะอาจารย์มีคำถามเพราะว่ามันมีคำหนึ่งค่ะเป็นแบบ
นะคะ ค่ะ
experience economy ที่หมายถึงว่ากลุ่ม Gen Z ใช่ไหมคะที่ว่าเขาบอกว่าเขาต้องการในเรื่องของประสบการณ์
ค่ะ อ่าฮะ
คราวนี้ในมุมมองของธุรกิจค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องมีการปรับตัวเพื่อจะตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภคในลักษณะนี้
คือกำลังพูดถึงตอนนี้เราเข้าสู่ experience economy ก็คือเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเชิงประสบการณ์เนาะก็คือธุรกิจต่างๆเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้บริโภค Gen Z ก็คือว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการซื้อแค่สินค้าแต่เขาต้องการได้รับประสบการณ์จากการกินหรือใช้สินค้านั้นโดยเฉพาะถ้าเขาสามารถที่จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนั้นได้ก่อนก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายและเร็วขึ้น
อาจารย์ค่ะอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะว่า
นะคะ อย่างเช่น
เพราะเราไม่ใช่ Gen Z เนาะ
<laughs>
เราไม่ใช่สิ
เขาเรียกประสบการณ์อย่างเช่นถ้าเราจะไปดื่มกาแฟการดื่มกาแฟคุณสามารถที่จะชงเองได้ไหมฉันจะดริปกาแฟเองได้ไหม
เช่น อ๋อหมายถึงว่าเขาได้เข้าไปมีส่วนอยู่ในธุรกิจ
นี่ คือประสบการณ์ถูกไหมคะ
อ๋อ
เพราะถ้าคุณบาริสต้าชงอาจจะเป็นไงอาจจะไม่ได้รสชาติที่ตัวเองต้องการคุณดีไซน์รสชาติกาแฟที่คุณต้องการได้คุณอยากผสมอะไรคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มยังไม่พอคุณเลือกเลยคุณจะเอาเมล็ดกาแฟจากประเทศไหนนี่คือ experience economy และหรือแม้กระทั่งพวกเทคโนโลยี VR นั่งอยู่กับบ้านอยากไปเที่ยวทั่วโลกแค่ใส่ แว่นคุณก็จะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นได้
ทั่วโลกได้แล้ว
ทั่วโลกได้แล้วหรือ AI นะคะตอนนี้อาจารย์ก็กำลังปวดหัวกับ AI โยนกันนะ Chat GPT หรือใดๆที่เด็กเอามาหากันบงกันบ้านทำรายงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เองไม่ว่าจะ generation ไหนเราก็ต้องตามให้ทันเทคโนโลยีนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของธุรกิจเนาะอย่าง Nike เองเนี่ยเขาก็มีการให้ลูกค้าดีไซน์รองเท้าของตัวเองได้ด้วยนะแล้วก็แบบอยากได้สีแบบไหน นะผสมกับสีอะไรดีไซน์เองได้ นี่ก็เป็น
ก็เป็นเหมือน tailor-made ขึ้นมา
เรียกว่า ใช่
ค่ะ
สำหรับตัวเองซึ่งอาจจะมีหนึ่งเดียวในโลก
สำหรับตัวเอง
นี่คือถูกใจคน Gen Z มาก เพราะว่าฉันไม่ต้องการซ้ำกับคนอื่น ถ้าไม่ปรับตัวก็จะไม่สามารถที่จะตอบกลุ่ม Gen Z ได้
แต่ปัจจุบันเด็กๆอย่างนี้ก็โลกของเทคโนโลยีก็เข้าถึงเด็กกลุ่มนี้เยอะ
ค่ะ
แล้วเด็กก็มีประสบการณ์เรื่องเทคโนโลยีเยอะ
ถูกต้อง
นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการค้าการขายการตลาดที่อยู่ในโลกของออนไลน์ก็มีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเข้าถึงเด็กกลุ่มนี้ได้มากกว่า
ด้วย
ได้ไว
วัยของเขาเนาะ
ครับ
อีกนิดนึงก็คืออยากให้ผู้ปกครองใกล้ชิดกับเด็กด้วยนะคะเพราะว่าเด็กเขาสามารถที่จะเข้าในโลกออนไลน์เขาสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าโน่นนี้นั้นได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือที่เขายังทำไม่ได้ก็คือการจ่ายตังค์ <laughs> เพราะว่าอำนาจเงินยังอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง limit เงินที่เขาจะใช้จ่าย Gen Z เนี่ยมันครอบคลุมไปถึงเด็กระดับปริญญาตรีด้วยนะเด็กรุ่นนี้จะเริ่มหาเงินเองเพราะฉะนั้นพอหาเงินเองได้เขาก็ใช้จ่ายเงินที่เขาหาได้อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ส่วนที่แบบว่ายังต้องขอเงินพ่อแม่อยู่ที่ว่าน่าเป็นห่วงก็คือตรงที่ว่าเขาอาจจะต้องไปหยิบยืมเงิน
ครับ
หรือไปทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรเพื่อจะให้ตัวเองได้เป็นเจ้าของสินค้าย้ำว่าจะซื้อจะหาหรืออะไรก็ตามต้องมีสติค่ะแม้กระทั่งตัวพวกเราเองเนาะไม่ว่าจะ generation ไหนการใช้เงินเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเรียนรู้เนี่ยอาจจะส่งต่อไปใน session หน้าว่าเอ้ยอาจารย์เอาเรื่องการเงินมาบ้างไหมนะเพราะว่า financial literacy เนี่ยมันเป็นวิชาชีวิตนะเป็นวิชาที่ทุกคนต้องเรียนนะคะสำคัญมาก
ถ้าบริหารเงินไม่ดีนี่ก็ชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้
ถูกต้องเลยค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ครับ ครับ
ในส่วนของเมื่อสักครู่ค่ะที่อาจารย์ธนินถามที่เกี่ยวกับเรื่องของ generation ที่สามารถเข้าใจทั้ง 2 รุ่น อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะว่าเอ๊ะ gen แบบนี้เขาเรียกว่า gen อะไรหรืออะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
Gen ที่อยู่ระหว่างกลางใช่ไหมคะอย่างเช่นระหว่าง
ใช่ค่ะ
X กับ Y ก็เป็น Gen between เนาะ Gen ระหว่างนะคะแล้วมันก็จะมีระหว่างตลอดเนาะ Gen เหล่านี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่กึ่งกลางนั้นก็เขาก็จะมีความเข้าใจว่าระหว่าง X กับ Y อย่างเงี้ยฉันก็ยังไม่ใช่ X แต่ฉันก็เข้าใจนะว่าคน Gen X เป็นแบบนี้ในขณะเดียวกันคน Y ฉันก็เข้าใจเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้น Gen เนี่ยก็จะค่อนข้างเขาเรียกว่าประนีประนอมอารมณ์อร่วยแล้วก็ประยุกต์ใช้เอาส่วนดีของทั้งสอง Gen มาใช้ประโยชน์นะคะอย่างเช่นคน Gen X ถ้าชอบแบรนด์เนมเขาจะรู้ว่าการซื้อแบรนด์เนมเอาไปต่อยอดธุรกิจยังไง
อ๋อ
อืมอืม
ไม่เหมือนอย่าง Gen X ฉันซื้อมาฉันซื้อมาเพื่อใช้เบื่อฉันก็เปลี่ยนอาจจะเก็บไว้ไม่ขายไม่ได้มีนิสัยการขายนะคนไม่ได้มีนิสัยการขายทุกคนนะเก็บพังไปก็ช่างมันซื้อใหม่ในขณะที่คน Gen เนี้ยเฮ้ยมันลงทุนต่อยอดได้เก็บเงินซื้อมา
ซื้อมา ขายมือสอง
เบื่อขายต่อได้ด้วยได้ราคาด้วยบางทีขายเนี่ยนะถ้าเป็นพวก
ได้ด้วย ครับ
luxury นะได้กำไรนะคะเพราะเขารู้
ได้กำไรอีกกำไรใช้ด้วยกำไรสตังค์อีก
ถูกต้อง นะคะเนี่ยคือ gen between ที่เขาเอาข้อดีของแต่ละ gen ที่เขาอยู่ระหว่างกลางเนี่ยมาประยุกต์ใช้ค่ะ
อาจารย์อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของความแตกต่างระหว่างเจนค่ะคราวนี้อาจารย์จะแนะนำให้ธุรกิจเขาจำเป็นที่จะต้องปรับตัวให้เข้าใจในแต่ละเจนยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ ไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่สำคัญที่เป็นหลักเลยก็คือ customer driven นะคะคือไม่ว่าจะยุคของการตลาด ยุคของการตลาดเพื่อสังคมเนี่ยตลาดเป้าหมายคือหัวใจสำคัญ ดังนั้นคุณทำความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคเป้าหมายของธุรกิจ คุณก็จะสามารถที่จะวางกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อตอบสนองความต้องการของเขาให้ได้รับความพึงพอใจสูงสุด แล้วก็ทำให้เขานั้นเป็นลูกค้าของคุณตลอดไปจนกลายเป็นจากลูกค้าหน้าใหม่ เป็นลูกค้าประจำจากประจำจนกลายเป็นลูกค้าที่เรียกว่ามีความจงรักภักดีกับแบรนด์นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เป็นเป้าหมายสำคัญของธุรกิจนะคะทำให้ลูกค้าทุกคนมีความภักดีต่อแบรนด์ตลอดไปค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะได้เห็นนะคะว่าเรื่องของการใช้เงินก็ไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของรายได้เท่านั้นค่ะ ลักษณะของเจเนอเรชันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่แล้วก็แล้วแต่บุคลิกของแต่ละคนด้วยนะคะ
ไม่มีวิธีไหนถูกหรือผิดสำคัญคือเราเลือกใช้เงินให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์และเป้าหมายของเราเอง แล้วคุณล่ะคิดว่าแนวทางไหนเหมาะกับตัวเอง ช่วยคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ